3 กฎทองของการทำออนไลน์สร้างยอดขายปังๆ และกฎทองข้อที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือวันนี้นะคะ ใครที่ออกมาทำออนไลน์ สิ่งที่คุณจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือ ภาพต้องสวย คลิปต้องสวย ต้องดูแพง เพราะคนตัดสินใจที่จะดูและเลือกซื้อกับคนที่เขาชอบก่อน ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำให้เขาชอบได้นั่นก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกก่อนนั่นเองค่ะ และข้อที่2นะคะ นั่นก็คือคนขายเนี่ยต้องชัดเจนนะคะว่าวันนี้ออกมามีตัวตน เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้รู้ว่าเราคือใคร เรายืนอยู่ตรงนี้ ร้านเราอยู่ตรงนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะ ว่าเราไม่ได้หายไปไหนอย่างแน่นอน และข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเน้นความจริงใจค่ะ วันนี้ไม่ว่าเราจะขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ สินค้านั้นจะต้องเป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพค่ะ ความจริงใจเท่านั้นถึงจะสามารถทำให้เราเนี่ยอยู่ต่อบนโลกออนไลน์ได้ เพราะทุกวันนี้นะคะ มีคนหลายๆ คนเยอะมากๆค่ะ ที่ออกมาขายสินค้าแล้วมันไม่เห็นผลมีเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสินค้าของเรานั้นมันดีและเห็นผลจริงๆ เราก็ต้องเป็นคนที่กินใช้เองก่อนแล้วเห็นผล แล้วค่อยเลือกสินค้านั้นมาขาย แล้วเอาทั้งหมดของ 3 ข้อนี้นะคะ ไปลองปรับใช้ดู แล้วคุณก็จะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ขายดีและเติบโตได้บนโลกออนไลน์ค่ะ ใครชอบข้อไหนหรือคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกครูแก้วด้วยนะคะ แล้วมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ